ประธานกำลังรอคนขับเปิดประตูอยู่ข้างถนน จู่ๆก็เห็นภรรยาที่แต่งงานแบบเร่งรีบของเขา ผู้ช่วยขี่รถไฟฟ้าขนาดเล็กมาทางตรง คิดว่าถ้าหลบซ่อนจะไม่ถูกภรรยาพบว่าตนเองเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่ง แต่ไม่คาดคิดว่าเบรกจะขัดข้อง ชนเข้ากับรถหรูของประธาน ผู้หญิงที่ขี่จักรยานตกใจจนอยากร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา เมื่อบริการ99 คนลงจากรถหรู บริการตรวจสอบสถานการณ์ ผู้หญิงกำลังเตรียมที่จะพูดกับพวกเขา ว่าเธอจะชดใช้ค่าเสียหาย ไม่เคยคิดว่าจะพบว่าสามีของเธอซ่อนอยู่ในรถหรู การกระทำนี้ทำให้ผู้หญิงขำออกมาในทันที เพราะประธานแกล้งทำเป็นจนทุกวันต่อหน้าเธอ ดังนั้นผู้หญิงจึงไม่สนใจคนใส่ชุดดำที่พยายามขัดขวางและเปิดประตูรถ เฮ้ คุณเปิดประตูรถของเราทำไม ทำให้สามีของเราตกใจ ฉันทำให้คุณตกใจเหรอ ครับ ไม่มี สามีของคุณยังเป็นเป็ดตัวผู้อยู่เลย ฮ่าฮ่าเมื่อวานดื่มเหล้ามากไปหน่อย เสียงเลยแหบไปหมด ยังแกล้งทำอยู่เหรอ และประธานจึงปิดบังตัวตนจากผู้หญิง กลับเป็นเพราะพวกเขายังไม่รู้จักกันนานพอ ที่แท้เมื่อ3 วันก่อน ลูกสาวฝาแฝดของประธานอยู่ข้างถนน กำลังเก็บของเล่นแพนด้าที่หล่น เกือบถูกรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ขับมาเฉี่ยวชน และผู้หญิงก็เดินผ่านมาในจังหวะนั้น ดังนั้นเธอจึงเข้าไปช่วยเด็กหญิง ขณะที่กำลังถามว่าเด็กน้อยเจ็บหรือเปล่า พี่ชายของเด็กหญิงวิ่งเข้ามา แต่ผู้หญิงกลับรู้สึกถึงความคุ้นเคยกับพี่น้องคู่นี้ มีความรู้สึกอบอุ่นใจอย่างไม่รู้สาเหตุ แต่ผู้หญิงหันกลับไปและคิดว่ามันเป็นภาพลวงตา หลังจากนั้นผู้หญิงก็ถามว่าพ่อแม่ของพี่น้องอยู่ที่ไหน และเด็กชายก็ยื่นโทรศัพท์ให้เธอ ให้ผู้หญิงโทรหาพ่อของพวกเขามารับ จากนั้นผู้หญิงก็โทรออกทันที โทรศัพท์ของพ่อเขาบอกกับอีกฝ่ายว่าลูกสองคนของคุณอยู่ในมือของเธอ เมื่อประธานทราบข่าว เขาคิดว่าลูกถูกลักพาตัวไป นำคนมาที่ตำแหน่งของพวกเขาทันที นี่จะไม่ใช่ค่าตอบแทนใช่ไหม ดีขนาดนี้ฮ่าฮ่าขอบคุณนะขอบคุณ จับตัวส่งไปที่สถานีตำรวจ เฮ้ทำอะไรอยู่ กลางวันแสกๆย่ำยีผู้หญิง คำพูดและภาพวาด ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอกลุงเฉิง ไม่มีอะไรใช่ไหม เฉิงชูเหยียนถ้าคุณพาน้องสาวออกมาแอบ คุณเชื่อไหม ฉันให้คุณได้ลองดู ร่างกายลื่นไถล น้องสาวออกมาหามาม่า ถ้าคุณชักช้าอีก เรื่องสำคัญในชีวิตของฉันและน้องสาว ฉันจะตัดความสัมพันธ์พ่อลูกกับคุณ ไม่แปลกใจเลยที่อายุ30แล้วยังไม่มีใครต้องการ ถ้าฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ไม่ชอบคุณ ในขณะนั้นเด็กหญิงก็ร้องไห้ขึ้นมาอย่างกระทันหัน ประธานรีบถามว่าใช่ไหม ได้รับบาดเจ็บจากคนร้าย และด้านข้างนั้นดาบาโหนบอกประธาน เป็นพี่สาวที่สวยงามที่ช่วยน้องสาว เธอน่ารักมาก ไม่ใช่คนเลวหรอกนะ ประธานจึงเริ่มตระหนักว่าเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้หญิง ดังนั้นเมื่อผู้หญิงออกจากสถานีตำรวจ ประธานจึงพาเด็กมาหาเธอเพื่อขอโทษด้วยตัวเอง แต่ยังไม่ทันที่ประธานจะพูด ผู้หญิงก็ได้รับโทรศัพท์จากป้าของเธอ โทรศัพท์เรียกร้องให้เธอไปหาคู่ และเหตุผลที่ป้าของเธอเร่งให้เธอแต่งงานทุกวัน คือหวังเงินสินสอด300,000ของผู้หญิง อย่างไรก็ตามในขณะที่เธอโกรธ เธอไม่ต้องการทำตามการจัดการของครอบครัว เมื่อผู้หญิงวางสายโทรศัพท์ กลับถูกน้องชายตัวน้อยแทรกเข้ามา แม่ทำไมแม่ถึงร้องไห้ เป็นเพราะโกรธพ่อหรือเปล่า ไม่ใช่ ความเมตตาของแม่ ก็ให้พ่อสัญญากับแม่เถอะ คุณหมายถึงการตอบแทนความช่วยเหลือเล็กน้อยด้วยน้ำผู้ใช่ไหม ชูเหยียนคุณคันอีกแล้วหรือ ชูเหยียนคุณลืมเรื่องโรคของน้องสาวแล้วหรือ น้องสาวไม่ชอบคนแปลกหน้า ถ้าเธอมีปฏิสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า ชีวิตของแม่ไม่ใช่ภาพวาดของคนแปลกหน้า ชอบภาพวาดของแม่ หลังจากที่เป็นโรคออทิสติก ไม่ชอบที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก ผู้หญิงคนนี้ให้ พวกเขาใส่อะไรในน้ำยาหมักนี้ ถึงแม่จะบอกว่าพ่อคนนี้ดุและโง่ อารมณ์ต่ำอายุเยอะขี้โมโหระบายอารมณ์ แต่เขาก็ไม่ได้ไม่มีข้อดี อย่างน้อยก็ยังมีลูกน้อยน่ารัก2 คนของเรา หรือว่าเราจะไปจดทะเบียนกันดีไหม ดีเลยงั้นฉันจะให้เงินค่าขนมทั้งหมดกับแม่ แม่เป็นผู้ใหญ่ จะใช้เงินค่าขนมของเด็กได้ยังไง เธอเก็บไว้ซื้อของเล่นเถอะ จริงๆแล้วฉันมีสถานการณ์ไม่ดี ฉันมีแม่อายุ80 ปี ด้านล่างมีเด็ก2 คน เงินเดือนแค่ 3,000 บาทต่อเดือน ฉันเช่าบ้านเก่าที่ชำรุด มีรถเมื่อออกไปข้างนอก มีรถก็ดีมากเลยนะ รถจักรยานแชร์นะ ถ้าคุณสามารถยอมรับสิ่งนี้ได้ งั้นเราลองดูกันเถอะ ถ้าเป็นคนที่มองแค่เงิน แน่นอนว่าจะต้องปฏิเสธ งั้นรถหรูและเงินเมื่อกี้ เงินเป็นเงินกู้ รถหรูเป็นรถเช่า ฉันมีข้อเสียที่ใหญ่ที่สุด คือชอบทำตัวให้ดูดี ถ้าคุณแต่งงานกับฉัน ชีวิตหลังแต่งงานจะลำบากมาก สิ่งเหล่านี้ฉันไม่สนใจ แค่สินสอดฉันต้องการ300,000 เงินนี้ก็ถือว่าฉันยืม ชัดเจนว่าเป็นผู้หญิงที่มองเงิน แต่สองเด็กน้อยว่า ก็มีความรู้สึกพิเศษต่อผู้หญิง ดังนั้นจึงใช้การร้องให้บีบให้ประธานแต่งงานกับเธอ การกระทำอันน่าทึ่งของเด็กๆทำให้ประธานต้องยอมรับอย่างจำใจ แต่ตอนนี้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงเลย ประธานก็กลัวว่าเธอจะเป็นผู้หญิงที่มองเงิน ดังนั้นจึงคิดจะทำตัวให้ดูจน หลังจากนั้นเมื่อผู้หญิงกลับไปที่บ้านป้าขณะย้ายกระเป๋า ไม่คาดคิดว่าเพิ่งเข้าประตูไปก็ถูกการเยาะเย้ยเย็นชาของครอบครัวพวกเขา แต่ผู้หญิงในขณะนี้กลับไม่อยากสนใจพวกเธอ เมื่อเธอหันหลังจัดของ จึงพบว่าภาพถ่ายของแม่หายไป และในขณะนั้นป้ากำลังเล่นไพ่นกกระจอก กลับรู้สึกตื่นตระหนก ผู้หญิงมองลงไปที่พื้นจึงพบภาพถ่ายที่แท้ถูกกดอยู่ใต้โต๊ะ เธออยากทำอะไร ตัวนี้มันสั่น ดังนั้นฉันจึงเอากรอบรูปนี้มารองขาโต๊ะ โอ้โหคโยแม่ของเธอยังมีประโยชน์อยู่บ้าง ยังมีประโยชน์นะ น่ารักจัง ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป ถ้าเธอมีความสามารถก็อย่ากลับมาอีกเลย แม่ ในที่สุดก็ซื้อที่อยู่ให้เธอได้ หลุมศพนี้ราคา300,000สมัยนี้ไม่กล้าตายง่ายๆประธานกลุ่มรุ่งเรือง เศรษฐีอันดับหนึ่งของเมือง แต่งงานกับคนธรรมดา เธอเล่นละครสั้นอะไรอยู่ ทำให้ฉันโดนตีโดยไม่จำเป็น แค่รับมือกับผู้หญิงที่ชอบเงินเท่านั้น ฉันต้องดูให้ได้ เธอมีความจริงใจกับเด็กๆหรือเปล่า พ่อหมายถึงผู้หญิงที่ชอบเงินทองคืออะไร ก็คือผู้หญิงที่หน้าตาธรรมดา ผู้หญิงที่บูชาความมั่งคั่งอย่างตาบอด นั่นไม่ใช่แม่แน่นอน แน่นอนว่าไม่ใช่แม่ นั่นแน่นอน เพราะแม่สวยมากไง ก็เพราะว่าสวย เลยไม่สามารถเชื่อได้ ใช้จ่ายครั้งเดียว300,000แน่นอนว่าหางของสุนัขจิ้งจอกโผล่ออกมาแล้วฉันจะดูให้ได้เธอจะทำเป็นต่อไปได้ยังไงมานี่มาดูสิ ขายถูกนะ เฮ้สาวน้อยมานี่มาดูเครื่องประดับกันเถอะอันนี้ฉันขอดูได้ไหม ไม่คิดเลยว่าเธอจะเปิดเผยเร็วขนาดนี้ฉันยังคิดว่าเธอจะทำเป็นต่อไปอีกสักพักทำเป็นอะไรเธอเดาได้ไหมว่าแหวนนี้ราคาเท่าไหร่ ยังต้องคิดอีกเหรอแค่ตัวเลขนี้ฮึ ใช้เงินขนาดนี้ซื้อแหวนจะขี้อวดขนาดนี้ได้ยังไงขนาดนี้ขี้อวดนี่เรียกว่าความรู้สึกพิธีกรรมเธอเข้าใจอะไรฉันบอกเธอได้เลยเงินเดือนของฉันแค่ 3,000 ฉันไม่สามารถรับผิดชอบคนแบบคุณได้เลยบายทอง นี่ ที่ซื้อให้ฉันถ้าไม่อย่างนั้นล่ะจะให้ฉันแต่งงานคนเดียวเหรอถึงแม้ว่าจะพูดว่าเราแต่งงานเพราะสถานการณ์บังคับแต่สิ่งที่ควรมีนั้นก็ยังต้องมีคุณจะพูดอะไร ไม่สำคัญแล้วครั้งหน้าอย่าซื้อของมั่วอีกนะ แค่30หยวนเองพี่ชายมันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ แผ่นเหรียญดี ดังนั้นคุณก็ถูกแหวนวงนี้ซื้อไปถูกซื้อไป และทำไมฉันถึงรู้สึกว่ามันยิ่งดูเหมือนของที่ขายตามตลาดนัด9หยวน99 55คุณเข้าใจอะไรของที่ไม่รู้จักคุณค่า6ปีที่แล้วหลังจากที่มีความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนกับคุณผู้หญิงที่ให้กำเนิดชูเหยียนและชูฮวาฉันอยู่ที่โรงพยาบาลพบเบาะแสของเธอจะดูไหม คุณไม่คิดจะหาตัวเธอแล้วเหรอ คุณเซิง นี่คือผู้หญิงคนนั้นในคืนนั้นที่ให้กำเนิดเด็กคุณดูสิน่ารักมาก คนที่สามารถใจแข็งทิ้งลูกแท้ๆของตัวเองทิ้งไว้ที่สถานสงเคราะห์ไม่จำเป็นต้องหาหรอกเสียเวลาฉันค้นหามาเป็นเดือนถึงได้ข้อมูลเมื่อ6ปีก่อนคุณก็ทิ้งความพยายามของฉันแบบนี้ลงไปในถังขยะไม่แม้แต่จะพูดคำขอบคุณไม่ต้องขอบคุณสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณสมควรทำ โรงแรมไลออนฉันได้ช่วยคุณซื้อมาแล้วอย่าลืมไปตรวจสอบวันนี้ อ๋อใช่แล้วบริษัทจู่ๆก็สนใจโรงแรมเล็กๆสนใจขนาดนี้เคยโย่ทำงานที่นั่นฉันต้องสังเกตพฤติกรรมของเธอสักหน่อยถ้าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่เลือกวิธีการเพื่อเงินจบให้เร็วหน่อยจะได้ดีต่อซูเหยียนซูฮา ว้าวนิดหน่อยเคยโย่แผนนี้คุณเขียนจริงๆหรือคุณมีความสามารถนี้ยังจะทำงานเป็นพนักงานต้อนรับอีกเหรออ้าวเขียนไปเรื่อยๆนะ แค่ส่งเอกสารนี้ให้ผู้จัดการทั่วไปตำแหน่งผู้จัดการใหญ่ต้องเป็นของคุณถึงตอนนั้นอย่าลืมถ้าร่ำรวยแล้วอย่าลืมกันนะ บางคนก็ยังฝันกลางวันอยู่เลย พนักงานต้อนรับคนหนึ่งก็อยากจะบินขึ้นไปเป็นผู้จัดการใหญ่นี่มันทำให้เราไรอันดูด้อยลงจริงๆเจ้าชิงเจ้าเจียคุณก็แค่ยืนต้อนรับที่ประตูใช่ไหมหรือเป็นต้อนรับที่มีคุณภาพธรรมดาหน้าตาของฉันคือหน้าตาของไรอัน ทองคำแบบฉันสักวันก็ต้องเป็นประกายจะเป็นเหมือนพวกคุณที่เป็นหมาดินได้ยังไง ใช่แล้วทองคำต้องเป็นประกายเสมอ แต่แบบคุณที่เป็นเศษแก้วจะสะท้อนแสงได้แค่ ทุกคนยืนอยู่ทำไมถึงเสียงดังที่จะเข้าซื้อไรอันของเราเจ้านายคนใหม่จะมาตรวจสอบในไม่ช้าทุกคนต้องมีสติใครที่กล้าประมาทให้รีบออกไปทันทีหัวหน้าซ่งฉันได้ยินมาการเข้าซื้อไรอันในครั้งนี้แต่เป็นประธานของหลงเซิงเจ้าสัวที่ร่ำรวยที่สุดในเจียงเฉิงแน่นอนเดี๋ยวเจ้านายจะมาขอแค่ใครทำได้ดีฉันสามารถแนะนำได้นี่คือโอกาสที่จะก้าวกระโดดโอกาสดีจริงๆคุณนี่ช่างเลวจริงๆ คุณนี่ช่างเลวจริงๆกฎที่ไม่เป็นทางการจะทำให้คุณพัง เจ้านายมาถึงแล้วรีบไปต้อนรับที่ประตู สวัสดีครับเจ้านาย ต้อนรับ กรุณาแม่จ๋าแม่จ๋า แม่ชูเหยียนชูฮวาทำไมพวกคุณถึงมาอยู่ที่นี่เคยโยคุณยังไม่แต่งงานแล้วเด็กมาจากไหน ตั้งท้องก่อนแต่งงานถึงกับพาเด็กมาที่โรงแรมด้วยถ้าเจ้านายใหม่เห็นเข้ามันจะทำให้ชื่อเสียงของเราเสียหายชื่อเสียงขนตาใต้คิ้วมีไข่สองฟองแค่กระพริบตาแต่ไม่มอง เคยโยหัวหน้ากลุ่มเจียฉันจะจัดการให้เรียบร้อยทันที โอ้ย น่ารักจัง จะข้ามผู้ชายไปได้อย่างไรมีได้โดยตรงสองลูกกลมที่น่ารักแบบนี้หรือไม่ลองดูไหมคุณลองการรับเลี้ยงดูไหมไปหาคุณเถอะดังนั้นคุณแต่งงานจริงๆยังได้ลูกมาอีกสองคน เป็นแนวคิดที่ล้ำหน้าแบบอย่างของพวกเรางั้นฉันจะไปศึกษาการรับเลี้ยงดู เอนี่ที่รักพ่อของพวกคุณอยู่ไหนพ่ออยู่ที่โรงงานได้ยินว่าพ่อมาถึงแล้วเขาบอกว่าเขาจะเข้าไปในรังไก่ มีอำนาจทั่วทุกทิศแผนกต้อนรับพ่อของคุณนี่จะเป็นหัวหน้าไก่เหรอไม่ใช่ครับพี่ชายจำผิดแล้ว พ่อจะลงไปทำงานที่ฐานราก แต่งตัวธรรมดาไปตรวจสอบ ยังจะลงไปทำงานที่ฐานรากอีกนะที่แผนกต้อนรับคุณคิดว่าพ่อของคุณเป็นหัวหน้าหรือไง แผนกต้อนรับโรงแรมข้างหน้า นี่คือกุญแจทองสีแม่ฉันก็มีนะ นี่ใครให้พวกคุณ พ่อบอกแล้ว เป็นสิ่งที่แม่แท้ๆของเราทิ้งไว้ แม่แท้ๆของพวกคุณอยู่ไหนดีใจที่ได้ดูละคร คุณคือแม่แท้ๆของเรา คุณคือแม่แท้ๆของเรา น่าจะเป็นแค่แบบเดียวกัน แค่บังเอิญเท่านั้น ลูกของฉันเสียชีวิตไปเมื่อ5 ปีก่อน ได้จากไปแล้ว ขอบคุณที่คุณซื้อไลออน 33 ฉันคือผู้จัดการทั่วไปของบริษัท ฉันชื่อหลิวเฉียง ได้ยินว่าพวกคุณกำลังเลือกผู้จัดการล็อบบี้ใช่เดี๋ยวจะเรียกคนที่มีคุณสมบัตินำมาทั้งหมด ฉันเลือกเอง งั้นฉันจะไปเตรียมเอกสารก่อน เอ๊ะเชิญ เสี่ยวโยก มาที่นี่หน่อย มาแล้ว ที่รัก พวกเธอรอแม่ที่นี่สักครู่ ดี เกิดอะไรขึ้น ฉันบอกเธอนะ ฉันจะไปจัดการเรื่องนั้น น่ารักที่ชอบทำเรื่องยุ่ง กล้าหลังเราไปแต่งงาน ยังดีที่ยังมีคุณค่าอยู่บ้าง ไม่ใช่บอกว่าตามการแสดงออกปกติ เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการใหญ่เลยเหรอ ทำไมยังต้องสัมภาษณ์อีกล่ะ ได้ยินมาว่าเจ้านายใหม่ของไลออนมาแล้ว อยากดูความสามารถของพนักงาน ถึงได้จัดสัมภาษณ์ ได้ยินมาว่าเจ้านายใหม่เข้มงวดมาก ต้องทำให้เขาประทับใจ ยาก สำหรับพวกเธอแบบนี้ คนประเภทนี้ แน่นอนว่ายาก เจ้าเจีย นี่มันเหมือนมีมีดจิ้มก้นจริงๆ เปิดหูเปิดตาแล้ว ว้าวหล่อมากหล่อมาก ประธานที่ดื้อรั้นแบบนี้ เมื่อไหร่จะถึงตาฉัน คนที่เหลือไม่ต้องเข้าไปแล้ว เธอหมายความว่าอะไร ตำแหน่งผู้จัดการใหญ่ ได้รับการยืนยันแล้ว ก็คือฉัน หมายความว่าอะไร สมองเป็นสิ่งที่ดี น่าเสียดาย คุณพัฒนาช้าไปหน่อยตอนนี้ เคยโยอย่าทำตัวไม่รู้จักดีชั่ว ตำแหน่งผู้จัดการใหญ่ คนใหม่ถูกกำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างที่คุณเตรียมมาอย่างหนัก แค่เป็นคนตามหลัง ตอนนี้แค่ฉันพูดคำเดียว ก็สามารถไล่คุณออกไป ไล่ออก รู้จักตัวเองหน่อย เชื่อฟังแต่งงานกับจางเสี่ยว ฉันยังสามารถให้โอกาสคุณได้ โจเจียอย่าทำเกินไปหน่อย โอเคโอเคโอเค เคโย ถ้าไม่ใช่เอกสารของคุณ และการแนะนำอย่างเต็มที่จากเฮาเกอร์ เจ้านายคนใหม่ก็คงไม่ยอมรับฉันเร็วขนาดนี้ น่าเสียดายที่คุณอยู่ที่ไลอันแค่วันเดียว ฉันก็มีความเสี่ยงที่จะถูกเปิดเผยมากขึ้น ฉันสามารถไปได้ แต่ฉันก็อยากรู้ว่าเป็นเจ้านายคนไหนที่กำหนดไว้ และใช้เกณฑ์อะไรในการกำหนด ในฐานะที่เป็นเจ้านายคนใหม่ที่ซื้อไลอัน เศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองเจียง ส่วนเกณฑ์อะไร ฉันมีความสามารถแน่นอนว่าสามารถทำได้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อย ความสามารถในการถูกลูกค้าร้องเรียน หรือความสามารถที่คุณเลวจริงๆ สถานที่ เคโยถึงแม้ว่าฉันจะไม่สง่างาม แล้วไงล่ะ เธอแกล้งทำเป็นสูงส่งทุกวัน ทำงานหนักที่แผนกต้อนรับ ก็ยังเป็นภรรยาของมหาเศรษฐีไม่ได้ ฉันเคยเป็นภรรยาของมหาเศรษฐีที่ชนบทมาก่อน เคยเป็นภรรยาของมหาเศรษฐี ตอนนั้น เธอแค่เป็นพี่เลี้ยงเท่านั้น และฉันแค่ต้องขึ้นเตียง ก็สามารถเป็นผู้จัดการใหญ่ได้ ส่วนภรรยาของมหาเศรษฐี นั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในไม่ช้า แผนกต้อนรับ เธอยังรู้ว่าตัวเองไม่สง่างามอีกนะแผนกต้อนรับ ถ้าอย่างนั้นเจ้านายของพวกคุณ เป็นคนที่ใช้ความคิดจากส่วนล่างเท่านั้นแผนกต้อนรับ งั้นฉันยอมลาออกดีกว่า สุดท้ายแล้วคนกับสุนัขก็มีเส้นทางที่แตกต่างกัน ใครกันที่กล้าหาญขนาดนี้ กล้าดูหมิ่นเจ้านาย ผู้จัดการทั่วไป เคยโยละเมิดอำนาจ ดูหมิ่นเจ้านาย ต้องได้รับการลงโทษอย่างรุนแรง เธอถ้าอย่างนั้นมีความเห็นมากขนาดนี้ ก็เข้ามาพูดให้ชัดเจนตรงนี้เลย เปิดประตูเอง เสี่ยงไปเลย ถ้าเขากล้าทำร้าย ถึงแม้จะเป็นมหาเศรษฐีก็ตาม ฉันก็จะทำให้เขาไม่สามารถเดินได้ นั่นคือเธอไม่เชื่อฟังการตัดสินใจ ยังด่าบอสว่าเป็นสุนัขอีกนะ